สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะใกล้ตัวเราทุกคนนะครับ คือเรื่องแก่นแท้ของความรัก เรามีข้อความชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เหมือนเป็นข้อคิดดีๆเลย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในมุมต่างๆ ก็วันนี้เราจะมาลองเจาะลึก สกัดความคิดสำคัญสำคัญจากตรงนี้กันครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ข้อความนี้เปิดมาก็เน้นเลยว่าเอ่อสำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วค่อยไปรักคนอื่น ทำไมเขาถึงเน้นตรงนี้เป็นอันดับแรกเลยล่ะครับ
ค่ะ คือมันเหมือนเป็นฐานรากเลยนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบ ข้อความนี้เขาชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราเองยังดูแลใจตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเอ่อมันก็ยากนะคะ ที่จะไปดูแลความรู้สึกของคนอื่นได้จริง ๆ เหมือนที่เขาถามเลยค่ะว่า ถ้ารักตัวเองยังไม่ได้ จะไปดูแลหัวใจใครอื่นได้อย่างไร คือการที่เราไม่เข้าใจตัวเอง หรือว่ารักตัวเองได้ไม่ดีพอเนี่ย มันส่งผลต่อคุณภาพความรักที่เราจะให้คนอื่นด้วยนะคะ มันก็จะเอ่อไม่มีทางจะรักใครได้ดีอย่างที่ข้อความบอกนะคะ
อ๋อครับครับเข้าใจเลย คือไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมข้างในตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วทีนี้พอเราพร้อมแล้วเอ่อรักที่ดีที่ข้อความนี้พูดถึงเนี่ยครับ มันหน้าตาเป็นยังไง มีลักษณะแบบไหนบ้างครับ
ข้อความนี้ให้ภาพค่อนข้างชัดนะคะว่า รักที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราพยายามจะไปเปลี่ยนใคร แต่มันคือการยอมรับแล้วก็ความเข้าใจมากกว่า อย่างที่เขาเขียนว่า รักที่ดีคือรักด้วยความเข้าใจ แล้วก็รักด้วยการยอมรับในข้อแม้ รับได้ในตัวตนที่เขาเป็น
อือฮึ
ซึ่งมันจะต่างจากเอ่อการรักในแบบที่เราอยากให้เขาเป็น หรือรักด้วยตัวตนที่เราคาดหวังจะให้เขาเป็น ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะพอเรามีความคาดหวังที่มันเอ่อไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
มันก็จะนำไปสู่การเรียกร้อง ซึ่งข้อความก็เปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะ ว่าเหมือนเป็นโซ่ที่ผูกมัด
อ๋อ เป็นโซ่ตรวน
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็สร้างความทุกข์ รักจะกลายเป็นความทุกข์ระทมไปเลย
โห การยอมรับในตัวตนกับการลดความคาดหวัง หรือการเรียกร้องลงนี้ น่าจะเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมุมมองแบบนี้เนี่ยมันปรับใช้ได้กับทุกสถานะเลยไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่
อืม ข้อความนี้ดีตรงที่มันครอบคลุมทั้งสองแบบเลยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเขาก็ชี้ว่าการอยู่คนเดียวจริง ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเหงาเสมอไปนะ แม้อยู่ลำพัง แต่ฉันไม่จำเป็นต้องโดดเดี่ยวเดียวดายแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ยังสามารถมอบความรักความปรารถนาดีให้คนรอบๆข้างได้ เป็นการบอกว่าความรักมันไม่ได้มีแค่รูปแบบคู่รักเท่านั้นนะคะ
อืม
ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าต้องทุกข์เสมอไปนะคะ ถึงแม้เอ่ออาจจะมีบ้างที่ไม่เข้าใจกัน แต่ถ้าเรายังยังพร้อมที่จะเรียนรู้ ยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์กันไป
ครับ
ความรักมันก็ยังเดินต่อไปได้ ไม่จำเป็นต้องทุกข์ระทม เพราะไม่เข้าใจกัน มันอยู่ที่เอ่อทัศนคติของเรา แล้วก็การปรับตัวเข้าหากันมากกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ แปลว่าไม่ว่าสถานะไหนเนี่ยไอ้ความไม่แน่นอนมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของความสัมพันธ์อยู่ดี ซึ่งข้อความนี้ก็เหมือนจะย้ำเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนความจริงมาก ๆ เลยว่า เราเราควบคุมอนาคตไม่ได้หรอก ใครจะไปรู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ครับ จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้ก็คือเรื่องของปัจจุบัน การรักกันให้ดีที่สุดในวันนี้ที่ยังมีกันและกันเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นเอ่อทางออกที่มันทำได้จริงที่สุด คือใส่ใจกับปัจจุบันทำให้มันดีที่สุดนะคะ
ครับผม แล้วเอ่อสุดท้ายข้อความนี้เขาทิ้งท้ายด้วยคำถามที่โอ้โหผมว่ามันชวนคิดมากๆเลยนะ เหมือนกลับมาที่จุดตั้งต้นเลยว่า เรามีความรักไปทำไมกันแน่
คำถามนั้นทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ รักนั้นควรจะเป็นรักที่รักแล้วมีความสุข ถ้ารักแล้วทุกข์จะรักไปทำไม
อื้อหือ
มันเหมือนท้าทายให้เรากลับมาคิดเลยนะคะ ว่าเป้าหมายจริง ๆ ของการมีความสัมพันธ์คืออะไร ถ้าความรักที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีแต่กัดกินความสุข หรือว่าสร้างแต่ความทุกข์เป็นหลัก เอ๊ะ มันยังตอบโจทย์เดิมที่เราอยากมีความสุขจากการมีความรักอยู่หรือเปล่า เป็นคำถามที่เอ่อกระตุ้นให้เรากลับมาประเมินคุณค่าความสัมพันธ์ในชีวิตเราเลยค่ะ
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ งั้นเอ่อสุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับว่า ไอ้สมดุลที่ว่าเนี่ยครับระหว่างการดูแลใจตัวเอง ให้ดีกับการมอบความรักความเข้าใจให้คนอื่น โดยมีเป้าหมายคือความสุขอย่างที่ข้อความนี้ชี้ชวนเนี่ยแต่ละคนจะมีวิธีหาสมดุลที่มันพอดีกับตัวเองได้ยังไง เพื่อจะสร้างความรักในแบบที่ตัวเองต้องการจริง ๆ นะครับ